ผมสวัสดีครับพี่น้องครับที่รักนกเขาทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ <laughs> มาหาในช่างใหญ่นะครับมาแบบไม่ตั้งตัวเลยนะครับกำลัง
ใส่เสื้อก่อน
ทำพเนียดอยู่นะครับโอ้นก นะครับบ่งบอกถึงความหมานแน่เลยนี่นกเต็มเลยพี่น้อง ไม่ว่างสักกรงนะนี่ <laughs> โอ้ หมานนกหรือหมานพเนียดเนาะนี่ <laughs> นกต่อมาเร็วนะโอ้พ่อกองสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
โอ้เป็นไงช่วงนี้
ก็มีเรื่อยๆ
มาเรื่อยๆไหมโอ้ในอันนี้จากไหนนี่ ใครสั่งมานี่เนาะอันนี้
ของจานกบมั้ง
โอ้ของจันกบชลบุรี
ชลบุรี
อ้าวแสดงว่าติดใจใช่ไหม
ไม่รู้ที
พ่อกอง
เพิ่นบ่ทันเอาไปจักเที่ยเด้
เอ้ายังไม่ได้เอาพะเนียดเราไปสักครั้งก็เลยสั่งใช่ไหม
สั่งให้ลูกน้องว่าซั่น มาสั่ง
เป็นไม้สักเหมือนเดิม
ไม้สัก
นะครับทีนี้วันนี้ก็จะเอาพะเนียดมาให้ซ่อมสักหน่อยนะครับเพราะว่า ผมขี่รถผ่านมาเมื่อกี้นี่โอ้ข้าว
เหลือง
เหลืองสุกเริ่มแล้ว
หลาย แถวไอ้ข้องบ้านน้องแสง
เริ่ม สักหน่อยก็ ออกล่าเนาะ โอ
ที่ได้อ้ยู่ที่
แถวผมไม่มีเลยแถวนู่นแถว
มาพี่แล้วเนาะ
ภูเขาไม่มีเลยป่าข้าว <laughs> มีแต่ป่าอ้อยกับป่ามัน
ลงมาทางพี่
<laughs>
ลงมาพี่
ต้องลงมาทางทามนกนาทามนะครับวันนี้ก็จะ เอาพะเนียดนะครับพอดีอันนึงหนูกัด
ด่างมันบ่
ตะข่ายของพะเนียดขาดนะครับ ก็เลยจะมาให้ช่างใหญ่นะทำนะครับเดี๋ยวไป เอาลงมาดูขาดไม่เยอะหรอก ครับนี่ก็ พะเนียดนะครับที่เอาไปจากพ่อกองนี่แหละนะครับมือสองนะพี่น้องนะครับขอแบ่งไปเพราะเห็นว่าไม่ได้ใช้ ก็รูไม่เยอะรูไม่ใหญ่ครับพี่น้องนะครับขาดไม่เยอะนะมีแค่นี้ กี่ตาเนี่ยพ่อกอง
ตาเดียว ตาเดียว
หนึ่งตา <laughs> เอาดูฝั่งนั้นหน่อยไม่ใช่หัวมุดได้ไหมฝั่งนั้นไม่มีเนาะ
ผมมี ตรงนั้น
นี่ นะครับก็จะให้ช่างใหญ่ ทำพิธีแป๊บเดียว
ตาเดียว
<laughs> เนาะน่าจะไม่นานครับนี่ ครับก็ เคยฝึกครับพี่น้องแต่ว่ามันไม่ได้สานต่อ ครับมันก็เลยไม่ได้ ทำต่อก็เลยลืมๆก็เลย
คือได้ดำเลยคู่
ทำไม่เป็นเลยนะครับ
ได้ดำเลย
ได้หมดเลยพ่อขอให้มันไม่ขาดพอ ฮะ อันนี้เป็นไม้ พุทราป่าเนาะ
อืม
ใช่ไหมพ่อกอง
อืม พุทราป่า
คนอีสานเรียกว่าไม้บักทัน นะมีความเชื่อว่า มันตีทันนก
มันหมาน
<laughs> มันหมานด้วยถ้าไม่พลาด <laughs> ถ้าเป็นตกพลาด <laughs> ก็ไม่ได้ออกเลยเนาะช่วงนี้เนาะพ่อกองเนาะไป่
บ ไปเลย
ครับเพราะว่า
มันบ่ได้แหมมันเข้ามาแล้วมันก็ เป็นไป
นกเข้ามาแล้วบางทีก็เงียบใช่ไหมพ่อกอง
เงียบ
หรือบินมาดูแล้วก็
ยืนเบิ่ง
บินหนี
หนีไปซื่อๆเอา ไผก็ค้านเด้บัดนี้บ่ค่อยมีผู้ใดไปเด้
ครับอันนี้ ขนาดนกทางทามเนาะ เดี๋ยวไปเจอนกโคกนี่
แล้วไงล่ะเนาะ
โอ้กินยากนะครับต้องยอมเลยนะครับ ผมถอนสมอหลายครั้งแล้ว <laughs> ไม่ไปเลยนะครับไม่อยากไปเลยเพราะว่ามัน หนึ่งมันนี่แหละเหมือนพ่อกองว่าแหละมัน ไม่ คึก
แต่ว่ามันได้กินข้าวแล้วล่ะเลาะ
แต่ว่าแถวนาทามนี่นก
บ้านน้องแสงนี่
น่าจะมี ที่เข้าเหลืองเนาะพ่อกองเนาะพอจะนั่นอยู่โอ้ ตัวไหนอีกเนาะนี่
ต่อดินตัว
โอ้นกต่อดิน
ต่อดินก็ได้ต่อต้นไม้แต่ว่าตาคือบ่ดีแต่ว่าสิไปซื้ออันนั่น
โอ้ อันนี้ไม่ต้องใช้อันนั้นเลยใช่ไหมใช้
บ่
สอดเอาธรรมดาใช่ไหมพ่อกอง ครับนี่แหละเซียนใหญ่ ทำง่ายๆ ตาเดียวเนาะ
ตาเดียว
ครับ หนูก็เป็นปัญหาพี่น้อง ชอบกัด จะเสร็จแล้วครับพี่น้องแป๊บเดียว เพราะว่ามันตาเดียว
ตาเดียว มันห่างมันก็ส่งไงอยู่เนาะ
ทำง่ายๆ ถักเอาง่ายๆนะครับเรียบร้อยแล้วใช่ไหมพ่อกองนี่
เรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยแล้วพี่น้อง สุดยอด ก็งานก็พอมีเนาะพ่อกองเนาะเรื่อยๆเนาะ
เรื่อยๆ
ครับ ไหนพ่อกองดูหน่อยโชว์หน่อยโอ้นะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับนี่ มันหมานทีนี้ นะครับ
เปิดลุ่ม
นั่น
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วครับพี่น้อง ง่ายๆ <laughs> แข็งไหม
โอ้
ไม่ต้องห่วง
เปิดเลยเหรอ
ช่างเป็นของผู้กองเองนะครับเนี่ย หลังนี้ เอาในทดสอบนี่ผู้กองยังใช้ผมไม่ได้ใช้เลยนะนี่ผู้กองเอาไปนี่เพราะว่ากำลังจะใช้แหละ หนู <laughs> หนูจัดการก่อนก็เลยไม่ได้ใช้เลย นะ นี่อันนี้เสริมกาวใช่ไหมพ่อกอง
อืม
กาวร้อนใส่กับเชือกนะครับที่ถัก ง่ายนะครับนี่แหละเรียบร้อยแล้วพี่น้อง เมื่อมาหาช่างพเนียดนะครับ ก็ ขอชมเหมือนเดิมครับพี่น้องพเนียด เป็นไม้มงคลนะครับพี่น้องนะครับ เราบอกได้ว่าเป็นไม้มงคลชนิดหนึ่งนะครับ ดูครับสวยมาก ครับ ก็ประมาณกิโลแหละเนาะพ่อกองเนาะ
กิโล
ก็ได้อยู่นะครับนี่ ใส่เปลือกหอยไว้ให้อย่างดีเลยพี่น้อง เป็นไม้มงคลนะครับเท่าไหร่นะพ่อกองความยาวเท่ากันกับอันที่ผมมาซ่อมไหม
เม็ดเก้า
ฮะ
เม็ดเจ็ดเส้นหนึ่งเท่าไหร่
เป็น
บ่ยาวเด้ไม้มันมีซ้ำนั่น
ตะข่ายเป็นสีเขียวนะครับ เป็นเชือกเขียวได้เขียว เท่าไหร่พ่อกอง
เม็ดแปดเม็ดเจ็ดนี่ล่ะ ทั้งนี้บนที่ยาวกว่าซ้ำ
เอาหลังครับยาวกว่าแน่ๆนะผมว่า
พุ่น
อันนี้
เม็ด15พุ่น
1.15 เมตร อันนี้1.7 เมตร
เม็ดเจ็ด
ครับนี่สวยนะพี่น้อง ใช้ได้เลยนะครับ ไม้มงคล นี่เพิ่งทำเสร็จ ร้อนๆยังไม่มีเจ้าของ
ยังไม่มีเจ้าของ
ครับ ถ้าใครสนใจก็ โทรมาถามได้นะครับนี่
<laughs>
ครับแล้วก็มีอีกเยอะเนาะพ่อกองเนาะ
เยอะ
นู่น ครับซออู้อะไร แต่ส่วนมากที่ขายได้คือจะเป็น แบบนี้ใช่ไหมพ่อกองแบบ
อืมอืม
สองชานเนาะ
อืม
อันนี้ยังไงนี่มันกลไกยังไงนี่พ่อกอง ฮะ
กดเขา
กดลง
อืม
อย่างนี้อ๋อ
อืม
อ๋อล็อก
อืม
อ๋อเป็นตัวล็อกแบบใหม่นะพี่น้อง ก็คือกดลงปุ๊บแล้วก็ ดึง เปิดประตูขึ้น
อืม
นะครับ
ขึ้น
นี่เปิดขึ้น นะครับ กันมันรูดเนาะพ่อกองเนาะ
อืม นกสร้างต่อยก็ออกแบบนี้เลย
<laughs> นกจากไตออกใช่ไหม <laughs> นะครับ แล้วก็เอาลงทีนี้ นะครับ มันก็จะ เด้งขึ้นมาล็อกครับอย่างดีเลยนะ เป็นการออกแบบแบบใหม่เนาะพ่อกองเนาะ
ครับผมสองข้าง
safe ครับ safe ครับมาดู พเนียดรูปแบบใหม่นะครับ กันเหยี่ยวว่าอย่างนั้นครับผม แต่ว่าผมดูแล้วก็คือเสียวเป็นเสียวนะครับ พี่น้อง นะพ่อกอง จัดให้นะครับ อันนี้เป็นของพ่อผอ.เกียง นะครับ ก็เป็นยังไงครับมาดูครับพี่น้อง ทำไมถึงว่าเสียว ดูครับ อู้ ดูพี่น้องเอ้ย
เป็นตาย้านคือหยังไงยังวะ
ครับ เป็นเหล็กแหลมนะพี่น้องโอ้
กันได้ของเราอีหลี
โอ้ดูครับพี่น้องเป็น ข้างละสองนะพ่อกองเนาะ ฝั่งละสองนะพี่น้องเหล็กแหลม โอ้โหเอาแบบนี้เลยแหละครับนี่ ฮะ
ตำถือของเราอีหลี
เวลาเก็บก็
เออเขา
พับเข้าอย่างนี้ใช่ไหมพ่อกอง
พับเขาคัดไว้
อันนี้เป็นหัวคิดของ
ก่อน
พ่อกองเองเลย โอ้ เห็นว่าได้ผลด้วยใช่ไหมพ่อกอง
ได้การเลยมือนั้นโอ้
เจอแล้วใช่ไหมนี่เจอแล้วพะเนี่ยหลังนี้เจอแล้ว
เจอแล้ว
มันเป็นยังไงพ่อวันนั้นลองเล่าให้ฟังหน่อย
มันเข้ามายางแห้งป้าดแล้วนี่เข้าแห้งเด้อ
ครับ
ใส่บั้มรวด สะเดือดหงายออกมาอย่างสิ บินไปเลยได้บัดนี้
โอ้แสดงว่าเจอตัวนี้เข้าไป
โอ้ เจอแล้วมันต้องไปเสียบมันแท้ๆก็แต่มันคุ้มนกเลยเนี่ยเนาะ
ครับใช่ใช่มันจะนั่น แล้วหนีไปเลยใช่ไหมพ่อกอง
ไปเลยบ่กลับมาอีกเลย
คือผมเคยเห็นนี่เหยี่ยวเวลามันเข้าตีตอนแรกมันเข้าตีนี่มันชนพะเนียดนี่ มันอาจจะถอยคืนไปตั้งหลักอยู่แถวๆนั้นแหละแล้วมันค่อยลุมใหม่
ใกล้ๆเลย เขามาใหม่บาดนี้
อันนี้สำหรับตัวที่แบบว่าชนแล้วแบบว่ามันเด้งกลับแค่นั้นแต่ส่วนมากเวลามันเข้าตีมันจะเข้าแบบปุ๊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 บตีเลยแต่ว่าที่พ่อกองเห็นคือพอชนปุ๊บ
กระเด็นออกเลย
กระเด็นออกแล้วก็บินหนีเลยใช่ไหมโอ้โห
ไปเลย สงสัยมันสิเสียบมันแท้ๆ
นะครับ ครับ
คันบ่เสียบตะเกามันเข่าแล้วมันเอาเลยเด้บาดนี้คุ้มเลยเด้
ครับใช่ใช่ลักษณะการตีของเหยี่ยวมันจะบินชนเลย นะครับอู้พี่น้อง เล่นแบบนี้เลยนะครับ ก็เวลา เอาขึ้นประมาณเท่าไหร่พ่อกองเอาขึ้นสูงขนาดไหนเอา
เวลา
ชันขนาดไหนกี่องศาประมาณไหน
นี่แหละประมาณนี้แหละ โดยมากมันมาต่ำดอกมันสิมาต่ำๆมาตีต่ำๆ
มันจะชนต่ำๆใช่ไหมพ่อกอง ครับ โอ้โห ครับอู้
เสียวแท้ๆเว้ย
ครับ สุดยอดเลยครับผม ครึ่งนิ้วนะพี่น้อง ครึ่งนิ้วชี้ผมนะ ไม่รู้ว่ากี่เซนนะครับ โอ้โหนี่ผมว่า
5 เส้น 6 เส้นพู้นแหล้วตัวลำตัวก็สิแม่นเจ็ดพู้นแหล้ว
ครับ
มันแหลม
แทงนี่แทงเข้าทีนึงนี่ โผล่แน่ๆเลยเนาะพ่อกองเนาะ
ตายแท้คันมันเสียบเข้าไปแล้วมันสิไปป่วยตายอ่ะเบิ่งตามัน
ครับ โอ้เล่นแบบนี้เลยนะพี่น้องอ่ะ ก็ ไม่ได้แนะนำให้ทำเนาะพ่อกองเนาะ
เออบ่
ไม่คือไม่ได้แนะนำนะครับแต่ว่า ก็แล้วแต่นะตรงนี้แล้วแต่
อยากเฮ็ดก็เฮ็ด
นะครับอยากจะทำก็ทำก็ไม่ได้แนะนำเลยนะครับวิธีนี้ก็คือ
มันเสี่ยงโพดมัน
ครับมัน
ย่ามันโดนคนไง
ครับอ้าว ก็ประมาณนี้ครับผม <laughs> กันเหยี่ยวแบบใหม่นะครับแบบเสียวๆนะครับพี่น้องครับก็พอนั่งไปนั่งมาก็ พะเนียดยิ้มให้อยู่เรื่อยนะครับ <laughs> อดใจไม่ไหวพี่น้อง จัดแล้วพี่น้องนี่แหละครับผม ความอยากได้ของคนนะครับไม่มีที่สิ้นสุด <laughs> พอมาเห็นแล้ว ก็จัดเลยพี่น้องนะเอาแล้วครับตกลงกับพ่อกองแล้ว นะครับเอ้าพ่อกองจะทำอะไรนี่
โศกเบิ่งใหม่กันนะโศกควันมันใหม่เบิ่งกันนะ
ฮะ โอ้โศกพะเนียดใหม่
อืม
เอาดูหน่อยเอาไหนนะเพราะว่าผมว่ามันยาวอยู่พี่น้องนะครับมันกลัวมันตกพลาดไง
อืม
นี่นะครับ ใส่มนต์หรือเปล่าหรือคาถาอะไรเนี่ย
ใส่คาถาอยู่
<laughs> ใส่คาถา
เนี่ยมันลงโตพอดีเลย
ฮะ
ลงโตพอดีกันตัดก็สิตัดฟรีแม่นบ่
อ๋อ ถ้าตัดก็คือตัดเข้าลึกเลยทีนี้ใช่ไหมพ่อกอง
พี่ เออ
คือมันได้โศกตรงนี้พอดีแล้ว
เออมันมานี่มันพอดีเลย
โอ้ครับ ถ้าตัดคือตัดเข้าตรงนี้เลยโอ้ลึกมากพ่อกอง
เออ อืม
มีวิธีเดียว
เออเอาไม้ใส่นี่เท่านั้นล่ะ
เจาะรูเล็กๆแล้วก็เอาใบไม้เสียบ
อืม อืม
เข้าไปตรงนี้ นะครับ เอา อ๋อนี่แหละครับผมช่าง พะเนียดก็ ต้องทำตามโศกนะครับตามสูตรโบราณนะมันเป็นความเชื่อนะครับเรื่องนี้เป็นความเชื่อก็ มันบอกยากนะครับก็แล้วแต่ช่างนะครับผมแต่ว่าผมว่ามันจะยาวอยู่ตรงนี้ นะครับกลัวมันตกพลาดถ้าตัดก็จะสั้นไป นะครับสั้นเกิน นะครับ ก็ใช้ สูตร
เอาหมดนั้นเจ้าตัดโลดเด้อครู
เจาะรู ฮะ
คันมันบ่หมาน
อ๋อถ้าไม่หมานอีกก็ตัดเองอีก
เออ เออตัดเลย
โอเคครับผมเอาละประมาณนี้แหละพี่น้องครับ ก็จะ เอาดูก่อนถ้างั้น เอา ให้ดีนะพ่อ <laughs> เอา <laughs> โอ้มันเหนียวอยู่เนาะพ่อเนาะ
อืม
เป็น เครือไส้ตันนะครับ โอ้เจาะให้โผล่เลย นะครับนี่
มันเสียบลงไปพุ่นโลด
ก็อีกฝั่งหนึ่งอีก เหนียวเหนียวเหนียว เรียบร้อยนะครับ ก็เจาะตรงที่คิดว่าตัดเลยเนาะพ่อกองตรงนี้เนาะถ้าเกิดตัดก็คือตัดตรงนี้เลย
ตัดนี่แหละ
ตัดตรงที่เจาะเลย
ไก่ฝากมาในจักหน่อยก็ได้
ครับผม ก็เป็นธรรมดาครับผมเมื่อเห็นแล้วก็ <coughs> มันก็อยากได้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผมก็เช่นเคยครับผมฝากกดแชร์กดไลค์เป็นกำลังใจผู้ทำคลิปนะครับ จะได้ทำคลิปดีๆที่มีสาระฝากพี่น้องในเช่นเคยนะครับท่านที่มาใหม่ก็ลืมนะครับกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อที่จะทราบข้อมูลก่อนใครนะครับสำหรับผมกับพ่อกองนะครับไปก่อนพ่อกองสวัสดีครับ
สวัสดีครับ